คุณหมอครับโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์มีโรคอะไรบ้างครับ
อ๋อก็จริงๆก็ค่อนข้างกว้างนะครับก็จริงๆมีทั้งโรคติดต่อเพศสัมพันธ์เองมันมีทั้งแบคทีเรียและไวรัสก็เพราะฉะนั้น ถามว่าจริงๆมีอะไรที่เราเจอบ่อยๆบ้างกลุ่มแบคทีเรียที่เราอาจจะเคยได้ยินกันอยู่แล้วก็จะมีกลุ่มหนองในหนองในเทียมซิฟิลิสนะครับ ไวรัสเองถ้าทุกคนเคยได้ยินกันอยู่แล้วก็จะมีกลุ่มที่เช่น HPV นะครับแล้วก็ เริ่ม HIV เองก็ตามก็เป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ทั้งหมดนะครับ
คุณหมอครับเขามีความเชื่อว่าหากมีเพศสัมพันธ์ทางทวารหนัก จะมีโอกาสติดเชื้อ โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์มากกว่าช่องทางอื่นอันนี้จริงไหมครับ
ก็หมอคิดว่าจริงๆแล้วจากช่องทางต่างๆเนี่ยความเสี่ยงก็อาจจะไม่ต่างกันมากนักนะครับเพราะว่าเชื้อเองก็ไม่ได้เข้าใจว่าช่องทางไหนคืออะไรใช่ไหมฮะแต่ว่าในช่องทางทวารหนักเองเนี่ยเราอาจจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าตรงนั้นเป็นบริเวณที่มีการขับถ่ายเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นตรงนั้นมีแบคทีเรียเยอะกว่าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นในกรณีที่มีเพศสัมพันธ์ทางทวารหนักเนี่ยบางครั้งเราอาจจะติดเชื้อแบคทีเรียที่อยู่ตามบริเวณเหล่านั้นแต่ไม่ได้จำเป็นจะต้องเป็น STD ก็ได้นะครับไม่จำเป็นจะต้องโรคเราไม่ได้นับเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ก็ได้ซึ่งแบคทีเรียบริเวณเหล่านั้นเรา ก็สามารถรักษาได้โดยยาปฏิชีวนะทั่วไปนะครับ
คุณหมอครับ oral sex มีโอกาสติด โรคทางเพศสัมพันธ์ไหมครับ
อ๋อแน่นอนครับเพราะว่าจริงๆคนไข้เองมักจะเข้าใจว่า oral sex เนี่ย safe ที่สุดซึ่งก็จริง oral sex ปลอดภัยที่สุดนะครับแต่ก็ไม่ใช่ศูนย์เพราะฉะนั้น ในบริเวณช่องปากเราเองเนี่ยเป็นเยื่อบุอ่อนใช่ไหมครับเยื่อบุอ่อนเนี่ยก็ชื่อก็บอกแล้วว่าเป็นเยื่อบุอ่อนแสดงว่า มันเชื้อมันสามารถ ซึมผ่านเข้าไปได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้น ในกรณีที่เรา perform oral sex หรือ เรามี oral sex ก็ตามเนี่ยนะฮะเชื้อที่ มันมีการแลกเปลี่ยนเชื้อเกิดขึ้นได้อยู่แล้วเชื้อที่เช่นหนองในซิฟิลิสหรือว่าแม้จะเป็น HIV เองหรือเริมเนี่ยก็สามารถติดผ่าน oral sex ได้นะครับ
คุณหมอครับการตรวจเลือดเพื่อ ตรวจโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ต้องทำถี่แค่ไหนครับ
อ๋อก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเสี่ยงเลยครับก็แล้วแต่ว่าเพราะแต่ละคนไลฟ์สไตล์ไม่เหมือนกันถ้า ความเสี่ยงเกิดขึ้น ไม่บ่อยมากไม่ได้เป็นคนที่เสี่ยงบ่อยก็อาจจะทุก6เดือน12เดือนก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าความเสี่ยงเกิดขึ้นบ่อยก็ทุก 3-6 เดือนก็จะเป็นเวลาที่เหมาะสมกว่านะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องเข้าใจว่า ใน การตรวจเลือดเหล่านี้มันจะมีสิ่งที่เราเรียกว่า window period นะฮะ window period ก็คือเมื่อเรารับเชื้อมาแล้วกว่าผลเลือดเราจะโชว์เนี่ยบางทีใช้เวลามัน 3-4 อาทิตย์เพราะฉะนั้น บางทีความเสี่ยงเกิดขึ้นแล้วจะตรวจภายใน 2-3 วันเนี่ยก็อาจจะยังไม่เจอก็ได้แต่ทีนี้ ถ้าในกรณีที่ เราตรวจเทคนิคที่เราเรียกว่า PCR นะครับ PCR เนี่ยก็ เราสามารถสกรีนหากลุ่มหนองในแท้หนองในเทียมหรือว่ากลุ่ม พยาธิได้นะครับหรือตัว HIV ก็สามารถส่ง PCR ได้พวกนี้ก็จะสามารถ เจอได้เร็วกว่านะเร็วกว่าการตรวจเลือดเพราะฉะนั้นบอกว่าถ้าเราใช้เทคนิค PCR เนี่ยก็คือแม้ว่าเราจะรับเชื้อมาแค่ไม่กี่วันเนี่ย ผลตรวจก็อาจจะขึ้นแล้วนะครับนะ
คุณหมอครับการตรวจ PCR คืออะไรครับแล้วใช้ตรวจโรคอะไรบ้างครับ
ก็เป็นการตรวจหาสารพันธุกรรมนะครับของเชื้อนะครับก็จริงๆมันก็ค่อนข้างกว้างนะครับไม่จำเป็นจะต้องเป็น PCR สำหรับโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เท่านั้นนะครับเพราะอย่างที่เราเคยได้ยินก็โควิดเราก็ทำ PCR ใช่ไหมไข้หวัดใหญ่เราก็ทำ PCR เพราะฉะนั้น แต่ละเชื้อถ้าห้องแลบสามารถหรือห้องปฏิบัติการสามารถ ส่งตรวจได้เนี่ยเราก็สามารถส่ง PCR สำหรับเชื้อแต่ละเชื้อได้หมดนะครับแล้วก็ความแม่นยำและความไวค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะครับ